ก่อนจะรับชมสปอยหนัง อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องมุมมืดด้วยนะครับ ในวันปกติของประเทศสเปน ได้มีคู่รักคู่หนึ่งกำลังขับรถไปตามท้องถนนในเวลากลางคืน ทั้งสองคนมีชื่อว่ามาเนลและจูเลีย และทั้งคู่ก็กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่กดดัน เพราะจูเลียเธอรู้สึกไม่ค่อยพอใจที่มาเนลบ่ายเบี่ยงไม่ยอมมีลูกกับเธอสักที แต่มาเนลก็พยายามอธิบายว่าเขาอยากจะมีลูกกับเธอ เพียงแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมก็เท่านั้น ซึ่งในขณะที่กำลังปะทะคารมกัน จูเลียเธอก็เสียสมาธิจนรถของเธอเกือบจะขับเข้าไปชนเข้ากับรถที่สวนมา อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ทั้งสองคนพยายามตั้งสติ จู่ๆกลับมีรถบรรทุกคันหนึ่งขับเข้ามาชนรถของทั้งคู่อย่างจัง จนกระเด็นออกไปพลิกคว่ำอยู่ข้างทางในที่สุด หนึ่งปีต่อมา มาเนลตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเพียงลำพัง เพราะจูเลียเธอได้เสียชีวิตลงเพราะอุบัติเหตุในวันนั้น มาเนลลงบันไดมาพร้อมกับแมวของเขาชื่อว่าลูคูโล และตอนนี้เขาก็กำลังเปิดฟังข่าวเกี่ยวกับเชื้อไวรัสประหลาดที่เริ่มแพร่ระบาดสู่ประชาชน หลังจากที่ให้อาหารลูคูโลเสร็จ มาเนลก็ขับรถออกไปข้างนอก พร้อมกับเริ่มมองเห็นรถพยาบาลขับสวนไป ไม่นาน มาเนลก็ขับรถมาถึงท่าเรือ และเดินไปทักทายสตรีสองคนที่มาขอติดต่อซื้อเรือของเขา เพราะนับตั้งแต่วันที่จูเลียตายไป เขาก็แทบไม่ได้ใช้งานมันอีกเลย และในขณะที่มาเนลเข้ามาในเรือเพื่อหยิบใบเสร็จให้ลูกค้าของเขา เขาก็บังเอิญมองไปเห็นกำไลข้อมือของจูเลียผูกไว้กับพวงมาลัย ซึ่งมันทำให้เขานึกย้อนไปถึงวันเก่าๆ ที่ทั้งสองคนกำลังมีความสุขด้วยกันบนเรือลำนี้ ไม่นานหลังจากนั้น มาเนลก็ขับรถออกมาจากท่าเรือ และมีสายโทรเข้ามาชื่อว่าเบเลน ซึ่งก็คือพี่สาวของเขาเอง แต่มาเนลกลับเลือกที่จะไม่รับสายของเธอ หลังจากที่เดินทางมาถึงซูเปอร์มาร์เก็ต ก็มีสายของเบเลนโทรเข้ามาอีกครั้ง แต่มาเนลก็เลือกที่จะไม่รับสายของเธออีกเช่นเคย ในระหว่างที่กำลังเดินช้อปปิ้ง มาเนลเริ่มมองเห็นผู้คนกำลังกักตุนอาหาร เพราะมีข่าวลือว่ารัฐบาลกำลังจะประกาศล็อกดาวน์ แต่หลังจากที่มาเนลกลับมาถึงบ้าน เขากลับได้ยินข่าวในทีวีว่ารัฐบาลสามารถควบคุมโรคระบาดในสเปนได้แล้ว ก่อนที่เขาจะนำเอากำไลข้อมือของจูเลียไปผูกไว้ที่คอของลูคูโลเอาไว้ หลังจากที่นำอาหารแช่ตู้เย็นเสร็จ มาเนลก็ขึ้นมาวิดีโอคอลกับเบเลน และให้เหตุผลกับพี่สาวว่าเขามัวแต่ยุ่งกับการขายเรือจนไม่มีเวลารับสายของเธอ เบเลนจึงถามมาเนลว่าเขาขายเรือได้หรือเปล่า ก่อนที่มาเนลจะตอบกลับไปแบบเขินๆว่าลูกค้าไม่ค่อยชอบเรือของเขา ก็เลยยังขายออกไปไม่ได้ จากนั้นเบเลนก็เปลี่ยนประเด็นมาคุยอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเธอต้องการให้มาเนลเดินทางไปที่หมู่เกาะคานารีกับเธอในวันพรุ่งนี้เช้า เพราะสามีที่เป็นทหารของเธอแอบรู้มาว่ารัฐบาลไม่สามารถควบคุมเชื้อไวรัสได้อย่างที่รายงานในข่าว แต่มาเนลกลับมองว่านั่นไม่น่าจะใช่เรื่องใหญ่อะไร เพราะตอนนี้เขากักตุนอาหารไว้แล้ว และมีลูคูโลคอยอยู่เป็นเพื่อน แต่เบเลนเธอก็อ้อนวอน และเตือนว่ารอบนี้มันไม่เหมือนกับตอนที่เกิดโควิด สิบเก้า เพราะสามีของเธอบอกว่าคนที่ติดเชื้อจะมีอาการคลุ้มคลั่ง ก้าวร้าว และแพร่เชื้อสู่คนอื่นอย่างรวดเร็ว ด้วยเหตุนี้ในตอนเช้ามาเนลจึงแพ็คกระเป๋า และยอมเดินทางออกไปหาพี่สาว ก่อนที่เขาจะมองเห็นเพื่อนบ้านคนอื่นๆ ก็กำลังเตรียมตัวจะอพยพเหมือนกัน ในระหว่างทางมาเนลฟังข่าวในวิทยุที่มีการรายงานเบื้องต้นว่าเชื้อไวรัสชนิดนี้สามารถติดต่อกันได้โดยการสัมผัสทางเลือดที่เกิดจากบาดแผลหรือการกัดและมันจะเริ่มทำปฏิกิริยากับร่างกายในเวลาเพียงไม่กี่นาที ไม่นานมาเนลก็เดินทางมาถึงสนามบินโดยเขาได้พาลูคูโลติดมาด้วยแต่ทว่าในระหว่างที่รอคิวเพื่อเข้าจุดคัดกรองจู่ๆกลับเริ่มมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นกับเครื่องสแกนบัตรก่อนที่ผู้โดยสารคนอื่นๆจะเริ่มโวยวายเมื่อเห็นว่าเที่ยวบินทุกสายถูกยกเลิกอย่างกระทันหันในตอนนี้สถานการณ์เริ่มตึงเครียดและเริ่มมีคนเข้าไปประท้วงเพื่อขอคำตอบกับเจ้าหน้าที่สายการบินแต่ทว่าตัวของเจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่นานโทรศัพท์มือถือของทุกคนก็ได้รับอีเมลแจ้งเตือนจากรัฐบาลว่าตอนนี้ประเทศสเปนได้ประกาศสภาวะฉุกเฉินแล้วและสั่งห้ามผู้คนเข้าออกประเทศโดยเด็ดขาด นอกจากนี้เบเลนยังโทรมาบอกให้มาเนลรีบกลับบ้านโดยด่วนเพราะตอนนี้สนามบินทุกแห่งถูกปิดเพราะเชื้อไวรัสแพร่ระบาดเร็วเกินไป อีกทั้งในตอนนั้นยังมีผู้โดยสารคนหนึ่งเริ่มคลุ้มคลั่งอย่างหนักและแย่งปืนไปจากรปภจนทำให้ทุกคนต้องรีบหนีออกจากสนามบินหลังจากนั้นมาเนลก็อยู่บนถนนที่มีรถติดอย่างหนักพร้อมกับมองเห็นว่าคู่รักวัยชราที่อยู่รถคันข้างๆเขากำลังวิตกกังวลอยู่กับอะไรบางอย่าง ด้วยความเป็นห่วงมาเนลจึงเปิดกระจกถามว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่หญิงชราจะตอบกลับมาว่าทั้งคู่กำลังกลัวว่าจะไปหาลูกที่อยู่อีกเมืองไม่ทันพอได้ยินแบบนั้นมาเนลจึงแนะนำไปว่าให้ทั้งสองคนกลับบ้านก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้รถติดมากคงจะไปไหนได้ไม่ไกล หลังจากที่แนะนำไปแบบนั้นตัวของมาเนลเองก็เริ่มที่จะรอไม่ไหวอีกต่อไปดังนั้นเขาจึงตัดสินใจจอดรถไว้ข้างทางและขนเอาสัมภาระรวมไปถึงลูคูโลเพื่อเดินกลับไปที่บ้านเขาใช้เวลาเดินเท้าอยู่นานจนกระทั่งถึงตอนเย็นและได้พบว่าในละแวกหมู่บ้านของเขากำลังเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นมาเนลจึงเดินเข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่คนหนึ่งว่าบ้านหลังนี้มีอะไรกันแต่เจ้าหน้าที่คนนั้นก็ไม่ได้ให้คำตอบอะไรกลับมา ไม่นานจู่ๆทุกคนก็ได้ยินเสียงโหวกเวกโวยวายดังออกมาจากในบ้านหลังนั้นก่อนที่จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่สองคนกำลังควบคุมตัวผู้ติดเชื้อที่กำลังคลุ้มคลั่งออกมา หลังจากนั้นมาเนลก็กลับเข้ามาในบ้านของเขาและนอนหลับไปพร้อมกับฝันถึงเหตุการณ์ในวันที่เขาสูญเสียภรรยาไป เช้าวันต่อมามาเนลสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเสียงโทรศัพท์จากพี่สาวของเขาที่โทรมาแจ้งว่าในตอนนี้รัฐบาลได้สั่งให้ทหารอพยพผู้คนไปกักตัวไว้ในจุดที่พวกเขาเตรียมไว้แต่ถึงอย่างนั้นเบเลนเธอก็สั่งว่าไม่ว่าจะยังไงห้ามมาเนลออกจากบ้านหรือไปกับพวกเขาเด็ดขาดเพราะเมื่อมีคนหมู่มากไปอยู่ด้วยกันมากเท่าไหร่การแพร่กระจายของเชื้อไวรัสก็จะยิ่งเกิดขึ้นง่ายมากขึ้นเท่านั้นหลังจากที่วางสายไปมาเนลก็มานั่งดูวิดีโอในโซเชียลมีเดียและเห็นว่าผู้คนเริ่มก่อการจลาจลและเริ่มมีการทำร้ายกันเองในสถานที่ต่างๆแต่ไม่นานก็ได้มีอีเมลแจ้งเตือนจากรัฐบาลอีกครั้งว่าเนื่องจากสถานการณ์ในตอนนี้เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นดังนั้นรัฐบาลจึงประกาศให้ประชาชนหยุดการจับจ่ายใช้สอยตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงเป็นต้นไป ด้วยเหตุนี้มาเนลจึงรีบเดินทางไปยังซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อกักตุนอาหารและเริ่มมองเห็นว่าผู้คนเริ่มที่จะยื้อแย่งอาหารกันอย่างบ้าคลั่งซึ่งในระหว่างที่มาเนลกำลังเดินเลือกอาหารอยู่นั้นจู่ๆกลับมีชายคนหนึ่งมาแย่งมันไปจากมือของเขาก่อนที่มาเนลจะพบว่าชายคนนั้นก็คือสามีภรรยาที่คุยอยู่กับเขาบนถนนเมื่อวานก่อนนั่นเอง ด้วยเหตุนี้มาเนลจึงคว้าอาหารสุนัขและรีบเดินทางไปที่ร้านสะดวกซื้อของปั๊มน้ำมันเพื่อกักตุนสิ่งของจำเป็นเพิ่มเติม แต่หลังจากที่เขาเดินออกมาจู่ๆกลับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บคนหนึ่งวิ่งสวนเข้าไปในร้านแล้วรีบใช้กุญแจมือล็อกประตูเอาไว้เหมือนกับว่ากำลังหนีอะไรมา จากนั้นมาเนลก็มองไปเห็นผู้คนกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างด้วยความหวาดกลัวก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งถูกคนแก่ผลักล้มลงไปที่พื้นและถูกเขากัดคออย่างเลือดเย็น มาเนลรู้สึกตกใจกับสิ่งที่เห็นมากเขาจึงรีบวิ่งไปคว้าสิ่งของมาไว้ใช้ป้องกันตัวแต่ไม่นานชายที่คลุ้มคลั่งคนนั้นก็หันมาโจมตีมาเนลเช่นกันโชคดีที่ตำรวจที่นอนอยู่ได้ใช้ปืนยิงสกัดเขาไว้ได้ทัน แต่ยังไม่ทันหายตกใจจู่ๆตำรวจที่ขังตัวเองเอาไว้ในร้านค้าก็เริ่มที่จะคลุ้มคลั่งและพยายามจะพังประตูออกมาในขณะที่มาเนลก็พยายามจะเข้าไปช่วยเจ้าหน้าที่อีกคนที่ได้รับบาดเจ็บก่อนที่เจ้าหน้าที่คนนั้นจะสั่งให้มาเนลหนีไปแล้วใช้ปืนจ่อคอหอยเพื่อลบตัวเองออกจากโลกไปทันที เมื่อมาเนลกลับมาถึงบ้านเขาก็ทำการล็อกประตูพร้อมกับฟังคำแถลงจากประธานาธิบดีของสเปนว่าในตอนนี้ทั่วโลกได้เข้าสู่สภาวะวิกฤตของการแพร่ระบาดแล้วและรัฐบาลก็มีคำสั่งให้อพยพประชาชนทุกคนไปไว้ในพื้นที่ปลอดภัยโดยด่วน อีกทั้งผู้นำของสเปนยังย้ำเตือนอีกว่าถ้าหากมีใครที่ฝ่าฝืนหรือไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่คนคนนั้นก็จะถูกดำเนินคดีหลังจากที่เหตุการณ์นี้สิ้นสุดลง และในระหว่างนี้ตัวของมาเนลเองก็ได้ทำการเสริมแรงให้กับประตูหน้าต่างในบ้านของเขารวมไปถึงการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ไว้ที่หน้าบ้านของเขาอีกด้วย และในคืนนั้นมาเนลก็ยืนดูทหารกำลังอพยพผู้คนออกจากหมู่บ้านของเขาผ่านทางหน้าต่างในขณะที่เขาได้เลือกที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปเพราะเชื่อคำพูดที่พี่สาวเขาได้สั่งเอาไว้อย่างไรก็ตามในขณะนั้นได้มีเจ้าหน้าที่ชุดหนึ่งเดินเข้ามาบริเวณบ้านของเขาแล้วเคาะประตูตะโกนสั่งให้เขาออกมาจากบ้านแต่มาเนลก็พยายามเงียบและกล่อมให้ลูโคโลหยุดส่งเสียงออกมาจากนั้นเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้ก็พยายามจะพังประตูเข้ามาแต่ด้วยการที่มาเนลได้เสริมกำลังอย่างแน่นหนาจึงทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถพังเข้ามาได้และถอดใจเดินกลับไปในที่สุด สองสัปดาห์ผ่านไปในตอนนี้บรรยากาศรอบๆบ้านของมาเนลนั้นเงียบสงัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตรวมไปถึงสัญญาณทีวีถูกตัดไปอย่างสิ้นเชิงโชคดีที่บ้านของเขายังมีแผงโซลาร์เซลล์ที่ช่วยให้ยังพอมีไฟฟ้าใช้แต่ปัญหาในตอนนี้คือเสบียงของเขากำลังจะหมดดังนั้นเขาจึงคิดว่าจะลองออกไปข้างนอกเพื่อเข้าไปหาอาหารในบ้านของคนอื่นดูในตอนนี้มาเนลได้ถ่ายวิดีโอเพื่อส่งไปให้เบเลนโดยหวังว่าในวันที่มีสัญญาณพี่สาวของเขาจะได้สบายใจที่ได้รู้ว่าเขายังปลอดภัยดี หลังจากนั้นมาเนลก็ตัดสินใจออกมาข้างนอกและปีนกำแพงเข้าไปในบ้านของคนอื่นเพื่อหวังว่าจะมีเสบียงให้กับเขาบ้างแต่แม้ว่าเขาจะเข้าไปสักกี่หลังก็ไม่มีหลังไหนที่หลงเหลืออาหารอยู่เลย จนกระทั่งเมื่อมาเนลเข้ามาในบ้านหลังหนึ่งจู่ๆเขาก็บังเอิญเจอกับหญิงชราคนหนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่เธอคนนี้มีชื่อว่ากาเบล่าและสาเหตุที่เธอยังอยู่ที่นี่ก็เป็นเพราะว่าครอบครัวของเธอไปเที่ยวต่างจังหวัดและขาดการติดต่อไปส่วนสาเหตุที่เธอไม่ไปกับพวกทหารก็เป็นเพราะว่ารถเข็นของเธอมันช้าเกินกว่าที่จะไปถึงพวกเขาได้ทันเวลาซึ่งมาเนลก็พยายามปลอบใจว่านั่นอาจจะเป็นโชคดีของเธอเพราะพี่เขยของเขาที่เป็นทหารแอบดูมาว่าพื้นที่ปลอดภัยของรัฐบาลอาจจะไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่คิดจากนั้นกาเบล่าก็ถามมาเนลว่าเขาพอจะมีอาหารเหลือให้เธอบ้างหรือเปล่ามาเนลจึงตอบว่าเขาก็กำลังตามหาอาหารอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่มีบ้านหลังไหนที่เหลืออาหารอยู่เลย ด้วยเหตุนี้กาเบล่าจึงบอกว่าเธอเป็นพวกชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้าน ดังนั้นเธอพอจะแนะนำได้ว่าบ้านหลังไหนน่าจะมีอาหารอยู่ หลังจากที่ได้รับคำแนะนำจากเธอ มาเนลก็เริ่มเข้าไปในบ้านหลังต่างๆอีกครั้ง และก็พอจะได้อาหารเล็กๆน้อยๆติดมือออกมาอยู่บ้าง จนกระทั่งเขาได้เข้ามาในบ้านหลังหนึ่งที่มีหมวกกันน็อกและมีมอเตอร์ไซค์วิบากจอดทิ้งไว้อยู่ ดังนั้นมาเนลจึงตัดสินใจใช้มันเป็นยานพาหนะในการเดินทางไปยังที่ต่างๆ มาเนลเริ่มใช้มอเตอร์ไซค์ขับไปรอบๆหมู่บ้านเพื่อหาเสบียง ก่อนที่เขาจะเดินทางกลับมาหากาเบล่าพร้อมกับเสบียงที่ได้มาไม่มากเท่าที่ควร กาเบล่าจึงเตือนว่าเสบียงแค่นี้ไม่น่าจะทำให้ทั้งคู่อยู่ได้ถึงสัปดาห์ มาเนลจึงเริ่มคิดออกว่ามีบ้านอยู่หลังหนึ่งที่น่าจะมีอาหาร ก่อนที่เขาจะมอบวิทยุพกพาให้กับเธอแล้วรีบออกไป ซึ่งปรากฏว่าบ้านหลังนั้นคือบ้านของผู้ติดเชื้อที่ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมเป็นพื้นที่ต้องห้าม แต่หลังจากที่มาเนลเข้ามาแล้ว เขากลับบังเอิญเจอกับผู้รอดชีวิตอีกคน ที่เกือบจะถูกลูกดอกของมาเนลยิงใส่เพราะความตกใจ ชายคนนั้นรู้สึกกลัวมากและรีบวิ่งหนีไป ในขณะที่มาเนลก็พยายามจะห้ามเขาเอาไว้ แต่ก็ไม่ทัน จากนั้นมาเนลก็เดินมาเปิดตู้ใต้บันไดโดยที่ไม่ได้คิดอะไร แต่ในนั้นมันกลับเต็มไปด้วยอาหารที่ทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้อีกหลายวัน และในคืนนั้นมาเนลจึงใช้เวลาทั้งคืนไปกับการทานอาหารร่วมกับกาเบล่าอย่างมีความสุข และได้มีโอกาสเล่าเรื่องชีวิตส่วนตัวให้กันและกันฟัง หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป มาเนลฝันร้ายถึงเหตุการณ์ในวันนั้นอีกครั้ง ซึ่งเป็นตอนที่เฮลิคอปเตอร์กำลังนำร่างของเขาและภรรยามาที่โรงพยาบาล และทันใดนั้นมาเนลก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาพอได้ยินวิทยุจากกาเบล่าที่บอกให้เขาลองเปิดวิทยุฟังดู ซึ่งปรากฏว่ามีการรายงานจากผู้รอดชีวิตในเมืองหนึ่ง ว่าให้คนที่ได้ยินเสียงนี้เดินทางไปที่นั่น เพราะพวกเขามีทั้งหมอ ที่พัก และอาหารที่เพียงพอสำหรับทุกคน ในตอนนี้มาเนลเริ่มมีหวังขึ้นมา เขาจึงชวนกาเบล่าไปที่นั่นด้วยกันด้วยเรือของเขา แต่กาเบล่าก็บอกว่าเธอน่าจะไปที่นั่นไม่ไหว ก่อนที่จู่ๆเธอจะขาดการติดต่อไปอย่างกระทันหัน มาเนลพยายามตะโกนเรียกเธอเพราะความเป็นห่วง แต่โชคดีที่เมื่อเขาเดินมาที่หน้าต่าง เขาก็พบว่าเธอยังสบายดี อีกทั้งเธอยังรับปากว่าจะยอมไปกับเขาด้วยในวันพรุ่งนี้ และในเช้าวันนั้น มาเนลก็เก็บเสบียงใส่กระเป๋า พร้อมกับวิทยุไปบอกกาเบล่าว่าเขากำลังจะออกไป แต่หลังจากที่เขาเดินทางมาถึงบ้านของเธอ ช่างน่าเศร้าที่ในตอนนี้กาเบล่าเธอได้หมดลมหายใจไปแล้ว จากนั้นมาเนลก็เดินออกมาจากบ้านพร้อมกับหัวใจที่แหลกสลาย ก่อนที่จู่ๆจะมีผู้ติดเชื้อคนหนึ่งกระโดดพุ่งเข้ามาทำร้ายเขา มาเนลจึงพยายามต่อสู้และผลักเธอออกไป ก่อนที่มาเนลจะกระแทกกระจกเข้าไปที่หัวของเธอ แล้วรีบใช้ปืนธนูยิงเข้าไปที่หัวของเธอได้ทันเวลา หลังจากเหตุการณ์นี้มาเนลก็ตัดสินใจส่งข้อความไปบอกพี่สาวของเขาว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าจะเดินทางไปยังปลายน้ำที่มีผู้รอดชีวิตหลงเหลืออยู่ ก่อนที่เขาจะบิดมอเตอร์ไซค์ออกไปจากบ้านพร้อมกับลูคูโรที่นั่งอยู่เบาะหลัง อย่างไรก็ตามในเส้นทางที่มาเนลจะต้องใช้เพื่อเดินทางไปยังท่าเรือ มันกลับถูกปิดโดยรถของพวกทหาร ซึ่งตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลย มาเนลจึงตัดสินใจใช้เส้นทางสำรอง และเผยให้เห็นว่าที่ด้านล่าง มันคือพื้นที่ปลอดภัยของรัฐบาล ที่ในตอนนี้มันทั้งรกร้าง และไม่หลงเหลือผู้รอดชีวิตอยู่เช่นกัน ในระหว่างทางมาเนลต้องขับรถฝ่าผู้ติดเชื้อจำนวนมากที่พยายามจะวิ่งเข้ามาโจมตีเขา ซึ่งถึงแม้ว่ามาเนลจะสามารถฝ่าดงของพวกมันออกมาได้ แต่สุดท้ายเขาก็ต้องมาสะดุดกับกองศพของผู้ติดเชื้อที่นอนขวางอยู่ มาเนลจึงพยายามรวบรวมสติ แล้ววิ่งไปดูลูคูโลว่าปลอดภัยหรือเปล่า ซึ่งหลังจากที่เห็นว่าแมวของเขายังปลอดภัยดี มาเนลจึงยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นมา และพยายามสตาร์ทอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่เป็นผล ไม่นานเสียงของผู้ติดเชื้อก็เริ่มที่จะใกล้เข้ามา มาเนลจึงตัดสินใจทิ้งรถมอเตอร์ไซค์และวิ่งหนีไปด้วยความรวดเร็ว ในระหว่างนี้มาเนลได้วิ่งหนีผู้ติดเชื้อเข้ามาในป่าแห่งหนึ่ง จนกระทั่งเขาวิ่งทะลุออกมาถึงท่าเรือ เขาจึงรีบปิดประตูขังพวกมันเอาไว้ด้านนอก ในขณะที่พวกมันก็พยายามจะพังกระจกเข้ามา และในขณะที่มาเนลกำลังไขกุญแจ ทันใดนั้นกลุ่มของผู้ติดเชื้อก็สามารถทะลุกระจกเข้ามาได้ ก่อนที่มาเนลจะสามารถเปิดประตูและเข้าไปที่ท่าเรือได้อย่างเฉียดฉิว อย่างไรก็ตาม มาเนลกลับพบว่าเรือทุกลำที่จอดอยู่ท่าเรือ ตอนนี้มันได้หายไปหมดแล้ว เขาจึงพยายามนั่งตั้งสติ และเดินไปสำรวจสิ่งของที่เขาพอจะใช้ประโยชน์ได้ จากนั้นมาเนลก็เดินมาเจอเรือลำหนึ่ง พร้อมกับเรือสำรองที่ถูกจอดทิ้งเอาไว้ ดังนั้นเขาจึงวางลูคูโลและตัดสินใจว่ายน้ำไปสำรวจเรือลำนั้นดู แต่น่าเสียดายที่เขาไม่สามารถสตาร์ทเรือลำนี้ให้ติดได้ ด้วยเหตุนี้มาเนลจึงตัดสินใจใช้เรือสำรองเพื่อเดินทางไปที่ปลายน้ำแทน และเขาก็ได้ส่งข้อความไปเล่าให้พี่สาวฟังว่าเขาเจออะไรมาบ้าง ก่อนที่จะลงท้ายว่าตอนนี้เขายังปลอดภัยดี และในคืนนั้นจู่ๆเรือของเขามันกลับหยุดทำงานอย่างไม่มีสาเหตุ แถมยังไม่สามารถสตาร์ทให้ติดได้ จากนั้นมาเนลก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังอยู่ใต้ท้องเรือ เขาจึงลองยกหางเสือขึ้นมาดู ก่อนที่จะมีศพของใครบางคนลอยขึ้นมา โดยที่มือถูกมัดเอาไว้ ไม่นานมาเนลก็ได้ยินเสียงเรือลำหนึ่งกำลังแล่นเข้ามา เขาจึงรีบโบกมือเพื่อขอความช่วยเหลือ ก่อนที่จะเห็นว่าคนที่อยู่บนเรือกำลังใช้ปืนจ่อเขาและข่มขู่เขาด้วยภาษารัสเซีย ด้วยความตกใจมาเนลจึงยกมือขึ้นเหนือหัว ก่อนที่ชายคนหนึ่งจะพูดออกมาในทำนองที่ว่าให้มาเนลเอามือลง หลังจากนั้นมาเนลก็ขึ้นเรือไปกับพวกเขา และได้เห็นว่าเขากำลังถูกพาตัวมายังเรือใหญ่อีกลำหนึ่ง เมื่อมาเนลขึ้นมาบนเรือลำนั้นแล้ว ก็ได้มีชายสามคนเดินเข้ามาหาเขาตอนที่กำลังกินข้าว ก่อนที่จะมีชายคนหนึ่งพูดภาษาสเปนกับเขา พร้อมกับแนะนำตัวว่าเขาชื่อว่าวิกเตอร์ ซึ่งวิกเตอร์คือคนที่ทำหน้าที่คอยเป็นล่ามแปลภาษาให้กับคนบนเรือลำนี้ และเขาก็ได้ถามมาเนลว่าเขากำลังจะไปที่ไหน มาเนลจึงตอบว่าเขากำลังจะไปที่ปากน้ำ เพราะที่นั่นมีทหารและพยาบาลที่น่าจะให้ความช่วยเหลือเขาได้ อีกทั้งมาเนลยังถามคนเหล่านี้ว่าเขาอยากจะไปที่นั่นด้วยกันหรือเปล่า เพราะเขาสามารถบอกทางได้ แต่วิกเตอร์ก็ตอบกลับไปว่าเรือลำนี้กลายเป็นเรือเถื่อนไปแล้ว เพราะรัฐบาลไม่อนุญาตให้เรือทุกลำจอดเทียบท่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ไวรัสขึ้น จากนั้นกัปตันเรือก็ฝากวิกเตอร์ให้ถามมาเนลว่าเขาทำงานอะไร มาเนลจึงตอบว่าเขาเป็นทนาย ซึ่งทำให้วิกเตอร์หยุดชะงักก่อนที่จะตอบเป็นภาษารัสเซียกลับไป หลังจากที่สองคนนั้นเดินออกไปแล้ว วิกเตอร์ก็มาเผยทีหลังว่าเขาโกหกไปว่ามาเนลเป็นวิศวกร เพราะทุกคนบนเรือลำนี้ไม่มีใครชอบทนายเลยสักคน หลังจากนั้นวิกเตอร์ก็พามาเนลเดินมายังห้องพักของเขา พร้อมกับเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นคนยูเครนที่เพิ่งย้ายมาทำงานเป็นนักขับเครื่องบินดับเพลิงที่สเปนได้เดือนกว่าๆ และพอทั้งสองคนเดินมาถึงห้องพัก วิกเตอร์ก็บอกกับมาเนลว่าพรุ่งนี้เช้า เขาจะขอให้มาเนลช่วยแนะนำพื้นที่ต่างๆในประเทศสเปนให้ที ซึ่งมาเนลก็รับปากว่าเขาจะยอมช่วยอย่างเต็มที่ ในกลางดึกของคืนนั้นมาเนลสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงโวกเวกโวยวายอยู่ด้านนอกเขาจึงเดินไปส่องดูที่หน้าต่างเรือและพบว่ามีผู้รอดชีวิตกลุ่มหนึ่งกำลังขอร้องให้พาพวกเขาขึ้นไป ในเช้าวันต่อมาในขณะที่มาเนลกำลังรอตักอาหารจู่ๆวิกเตอร์ก็โผล่เข้ามาพร้อมกับบอกว่ากัปตันเรือขอพบตัวของเขา อย่างไรก็ตามมาเนลกลับพบว่าที่ใบหน้าของวิกเตอร์มันเหมือนเพิ่งจะถูกใครทำร้ายมาแต่วิกเตอร์ก็พยายามบ่ายเบี่ยงพูดเรื่องอื่นแล้วถามว่าเมื่อคืนเขาหลับสบายหรือเปล่า มาเนลจึงตอบว่าเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงผู้รอดชีวิตคนอื่นๆแต่วิกเตอร์กลับตอบไปว่าเมื่อคืนนี้ไม่มีผู้รอดชีวิตและเตือนเขาว่าอย่าพูดถึงมันอีก หลังจากนั้นมาเนลก็มาแนะนำพื้นที่ต่างๆให้กับกัปตันเรือแต่ในใจลึกๆเขากลับรู้สึกว่าเขากำลังถูกบังคับมากกว่าเมื่อเสร็จแล้วมาเนลก็เดินออกมาสูดอากาศด้านนอกและเห็นว่าผู้คนบนเรือกำลังแจกจ่ายปืนให้กันและกันแถมยังมีชายคนหนึ่งกำลังค้นข้าวของใครบางคนอยู่อีกด้วยด้วยเหตุนี้มาเนลจึงเข้าไปถามวิกเตอร์ว่าสรุปแล้วพวกเขาทั้งคู่คือนักโทษใช่ไหมแต่วิกเตอร์กลับไม่ยอมตอบอะไรและเอาแต่ก้มหน้าก้มตาทำงานของเขาต่อไป เมื่อเห็นแบบนี้มาเนลจึงกระซิบบอกวิกเตอร์ว่าเขารู้ว่าเฮลิคอปเตอร์อยู่ที่ไหนและถ้าหากทั้งสองคนสามารถไปที่นั่นได้พวกเขาก็จะสามารถบินไปที่เกาะของพี่สาวของเขาได้เช่นกัน แต่ไม่นานลูกเรือคนหนึ่งก็โผล่เข้ามาขัดจังหวะแล้วถามว่าทั้งสองคนกำลังคุยอะไรกันก่อนที่วิกเตอร์จะตอบกลับไปในทำนองที่ว่าพวกเขากำลังคุยเรื่องทั่วๆไปกันอยู่ หลังจากที่ชายคนนั้นเดินออกไปวิกเตอร์ก็เตือนมาเนลอีกครั้งว่าหากเขายังอยากมีชีวิตรอดก็ให้หยุดสงสัยและหยุดทำตัวโดดเด่นสักที หลังจากที่เห็นแล้วว่าวิกเตอร์จะไม่เอาด้วยในคืนนั้นมาเนลจึงตัดสินใจว่าจะหลบหนีไปคนเดียวเขาได้กลับไปสวมชุดสูทว่ายน้ำของเขาและเตรียมอาวุธเพื่อลงบันไดไปที่ใต้ท้องเรือแต่ทว่าที่นั่นมันกลับทำให้เขาได้พบกับผู้รอดชีวิตในคืนนั้นโดยบังเอิญมาเนลจึงรีบเข้าไปแก้มัดให้กับทั้งคู่ก่อนที่ชายคนแรกจะตัดสินใจวิ่งหนีจนทำให้เขาถูกลูกเรือคนหนึ่งยิงจนตายจากนั้นวิกเตอร์ก็ปีนบันไดตามลงมาแล้วเห็นว่าตอนนี้มาเนลกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายเขาจึงพยายามกล่อมให้ชายคนนี้ใจเย็นๆและใช้จังหวะทีเผลอเพื่อรีบแย่งปืนมาจากเขาทั้งสองคนได้แลกหมัดกันอยู่พักหนึ่งก่อนที่วิกเตอร์จะสามารถควบคุมตัวเขาไว้ได้แล้วใช้เชือกรัดคอของชายคนนั้นจนตายซึ่งวิกเตอร์ก็ได้หันมาบอกมาเนลว่าเขาหวังว่าเฮลิคอปเตอร์ที่มาเนลบอกมันจะมีอยู่จริงๆหลังจากนั้นทั้งสามคนก็ค่อยๆย่องออกมาข้างนอกและปีนบันไดลงไปยังเรือลำเล็กที่อยู่ข้างล่างแต่ทว่าในขณะที่พวกเขากำลังจะขับเรือออกไปจู่ๆผู้รอดชีวิตอีกคนกลับถูกกระสุนเจาะเข้าไปที่กะโหลกมาเนลจึงรีบเคลื่อนเรือออกไปโดยมีวิกเตอร์คอยยิงสกัดเอาไว้แต่หลังจากที่ขับออกมาได้ไม่ไกลวิกเตอร์ก็ได้ถูกกระสุนเจาะเข้าไปที่หัวไหล่จนล้มลงไปก่อนที่มาเนลจะพยายามเร่งเครื่องยนต์จนสามารถขับออกมาจากจุดอันตรายได้สำเร็จ เมื่อทั้งสองคนขับเรือมาจอดที่ชายฝั่งมาเนลก็แบกวิกเตอร์มานั่งพักในขณะที่เขาได้พยายามตามหารถยนต์ที่จอดอยู่บริเวณนั้นไม่นานมาเนลก็พบรถยนต์คันหนึ่งที่น่าจะใช้ได้ดังนั้นเขาจึงใช้ปืนธนูยิงเข้าไปใส่ผู้ติดเชื้อแล้วยึดเอารถคันนั้นมาใช้ทันที ในระหว่างทางวิกเตอร์ได้เล่าพฤติกรรมอันเลวทรามของโจรสลัดพวกนั้นให้มาเนลฟัง ว่าโจรสลัดกลุ่มนี้จะชอบออกตามหาผู้รอดชีวิตที่พอจะใช้ประโยชน์ได้ อย่างกรณีของเขาและมาเนล นอกจากนี้วิกเตอร์ยังบอกว่าถ้าหากเหยื่อของพวกมันเป็นผู้หญิง พวกเธอเหล่านั้นก็จะถูกจับเป็นนางบำเรอให้กับกัปตันคนนั้น ซึ่งหลังจากที่ได้ยินแบบนี้มาเนลก็เริ่มรู้สึกโกรธขึ้นมา และบอกว่าเมื่อเหตุการณ์นี้สิ้นสุดลง พวกมันทุกคนจะต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำลงไป แต่วิกเตอร์ก็บอกให้มาเนลตั้งสติ และมองดูบริเวณรอบๆให้ดีๆ เพราะเขาคิดว่าเรื่องนี้มันคงจะไม่จบง่ายๆแน่ และพอทั้งสองคนเดินทางมาจนถึงโรงพยาบาล มาเนลกลับพบว่าเฮลิคอปเตอร์ที่จอดอยู่ ตอนนี้มันได้หายไปแล้ว ซึ่งในขณะที่มาเนลกำลังสับสน จู่ๆกลับมีผู้ติดเชื้อคนหนึ่งกระโดดเข้ามาขวางหน้ารถของเขา มาเนลจึงรีบเหยียบเบรกและหยิบปืนเพื่อลงไปจัดการผู้ติดเชื้อคนนั้น แต่ทว่าเสียงปืนของเขา มันกลับไปดึงดูดผู้ติดเชื้อคนอื่นเข้ามาด้วย แต่สุดท้ายมาเนลก็สามารถจัดการพวกมันได้อย่างง่ายดาย จากนั้นมาเนลก็พาวิกเตอร์เดินเข้าไปในโรงพยาบาล และแบกเขาไปนอนที่เตียง ก่อนที่เขาจะวางลูคูโลเอาไว้และออกไปหาอุปกรณ์ เพื่อนำมาผ่ากระสุนออกจากร่างของวิกเตอร์ แต่ทว่าในขณะนั้นมาเนลกลับได้ยินเสียงเด็กหลายคนกำลังคุยกันดังมาจากที่ไหนสักแห่ง เขาจึงค่อยๆเดินตามเสียงนั้นไป จนกระทั่งเขาบังเอิญไปเจอกับผู้ติดเชื้อคนหนึ่ง ที่ทำให้เขาต้องใช้ความระมัดระวังยิ่งกว่าเดิม ไม่นานมาเนลก็ได้ยินเสียงของเด็กๆดังออกมาอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะพบว่าเสียงนั้นมันดังมาจากอีกฝั่งของช่องระบายอากาศ มาเนลจึงพยายามตะโกนเรียกพวกเขาเหล่านั้น จนกระทั่งเสียงของเด็กๆเริ่มเงียบไปและเริ่มตอบโต้กับมาเนล แต่ไม่ทันใดจู่ๆกลับมีผู้ติดเชื้ออีกหลายคนโผล่เข้ามาจากอีกห้องหนึ่ง ซึ่งทำให้มาเนลต้องรีบวิ่งหนีพวกเขามาที่ห้องผ่าตัด แต่ทว่าเมื่อเขามาถึงมาเนลกลับไม่พบวิกเตอร์และลูคูโลอยู่ที่นั่น ก่อนที่จะมีหญิงคนหนึ่งโผล่ออกมาจากช่องเล็กๆ และบอกให้มาเนลเข้ามาในนี้ หลังจากนั้นมาเนลก็พบวิกเตอร์และลูคูโลอยู่ในห้องนั้นกับเธอ ก่อนที่ทั้งสองคนจะช่วยกันอุ้มร่างของวิกเตอร์ขึ้นไปบนเตียง เพื่อที่จะนำเขาไปรักษา อย่างไรก็ตาม จู่ๆกลับมีหญิงอีกคนหนึ่งโผล่เข้ามาพร้อมกับเด็กๆ ซึ่งเธอมีชื่อว่าเซซิเลีย และเธอก็ไม่เห็นด้วยที่ลูเซียพาคนแปลกหน้าเข้ามาแบบนี้ แต่ถึงอย่างนั้นลูเซียก็บอกว่าถึงยังไง ทั้งคู่ก็ต้องช่วยกันรักษาเขาก่อน ดังนั้นเซซิเลียจึงยอมและรีบพาวิกเตอร์ไปผ่าตัดทันที ในระหว่างที่รอมาเนลเริ่มสังเกตเห็นว่าเด็กๆทั้งสามคนเริ่มให้ความสนใจในแมวของเขา เขาจึงอุ้มลูคูโลไปให้เด็กๆดู ก่อนที่ลูเซียจะเดินออกมา แล้วบอกว่าวิกเตอร์พ้นขีดอันตรายแล้ว มาเนลจึงรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างมาก และได้ขอบคุณเธอไป พร้อมกับบอกว่าในตอนแรกเขาไม่ได้คิดว่าจะมีผู้รอดชีวิตอยู่ที่นี่ เพราะจริงๆเขากับวิกเตอร์แค่จะมาหาเฮลิคอปเตอร์ก็เท่านั้น จากนั้นลูเซียก็พามาเนลเดินมาดูเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่ง ที่จริงๆแล้วมันได้ถูกนำมาจอดไว้ข้างหลัง แต่ปัญหาในตอนนี้คือการจะเข้าไปถึงเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ได้ พวกเขาจะต้องฝ่าซอมบี้ฝูงใหญ่เข้าไป ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย ในคืนนั้นมาเนลได้รู้ความจริงว่าพ่อแม่ของเด็กๆทั้งสามคนได้ตายไปหมดแล้ว ก่อนที่เขาจะเผยกับทั้งคู่ว่าภรรยาของเขาก็เสียชีวิตที่นี่เหมือนกัน หลังจากนั้นมาเนลก็เดินไปยังห้องพักของคนไข้ที่ภรรยาของเขาเคยใช้ตอนที่เกิดอุบัติเหตุ เขาค่อยๆเดินเข้าไปที่เตียง ในขณะที่ภาพความทรงจำในวันนั้นมันก็ได้หวนกลับมาให้รำลึก มาเนลค่อยๆนั่งลง แล้วร้องไห้ออกมาเพราะรู้สึกคิดถึงภรรยา ก่อนที่เขาจะนำเอากำไลข้อมือจากลูโคโลมาผูกไว้ที่เตียง แล้วขอโทษภรรยาของเขาอีกครั้ง เช้าวันต่อมาในขณะที่มาเนลกำลังยืนดูเฮลิคอปเตอร์อย่างสิ้นหวัง จู่ๆมือถือของเขามันกลับมีข้อความแจ้งเตือนดังขึ้น ซึ่งปรากฏว่ามันคือข้อความจากพี่สาวของเขาเอง แต่แล้วความสุขของมาเนลก็ถูกขัดจังหวะอย่างกระทันหัน เพราะในขณะนั้นได้มีเสียงปืนหลายนัดดังขึ้นมาจากข้างล่าง มาเนลจึงรีบวิ่งไปดู และได้พบว่าพวกโจรสลัดมันได้ติดตามเขากับวิกเตอร์มาที่นี่ ด้วยเหตุนี้มาเนลจึงรีบไปบอกทุกคนให้หนีไปจากที่นี่โดยด่วน ก่อนที่เขาจะพาวิกเตอร์และเด็กๆเดินผ่านห้องที่มีควันไฟเพื่อผ่านไปยังประตูทางออก อย่างไรก็ตาม ตรงนั้นกลับมีประตูอยู่บานหนึ่งที่ไม่สามารถเปิดออกได้ ดังนั้นวิกเตอร์จึงแนะนำให้ลูเซียใช้ขวานจามมันออก แต่หลังจากที่สามารถเปิดประตูออกมาได้แล้ว จู่ๆกลับมีผู้ติดเชื้อคนหนึ่งพุ่งเข้ามากัดเซซิเลีย ก่อนที่มาเนลจะรีบดึงตัวของเขาออกมา และผลักไปให้ลูเซียใช้ขวานจามหัวจนตาย จากนั้นเซซิเลียก็ค่อยๆยืนขึ้น พร้อมกับบอกว่าให้ทุกคนดูแลเด็กๆให้ดีๆ เพราะเธอรู้อยู่แก่ใจว่าเธอคงไม่สามารถมีชีวิตรอดออกไปได้ หลังจากนั้นทุกคนก็ค่อยๆเดินเข้ามาในห้องโถงห้องสุดท้าย ซึ่งในห้องนั้นมันเต็มไปด้วยผู้ติดเชื้อที่ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ มาเนลได้เดินไปคุ้มกันให้ลูเซียเดินไปเปิดประตู ก่อนที่เขาจะส่งสัญญาณให้เด็กๆผ่านไปก่อน แต่ในขณะนั้นได้มีเด็กคนหนึ่งมองไปเห็นผู้ติดเชื้อที่เป็นแม่ของเธอเอง เธอจึงเผลอส่งเสียงออกมา จนทำให้วิกเตอร์ต้องรีบปิดปากของเธอเอาไว้ จากนั้นมาเนลก็บอกให้วิกเตอร์ล่วงหน้าเข้าไปก่อน ส่วนเขากับเด็กคนนี้จะค่อยๆเดินตามไป แต่โชคไม่ดีที่ในตอนนั้นได้มีผู้ติดเชื้อคนหนึ่งมองเห็นทั้งคู่ซะก่อน จนทำให้มาเนลกับเด็กคนนั้นต้องรีบเข้าไปหลบในตู้ล็อกเกอร์ที่อยู่ใกล้ๆ และในขณะนั้นทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด ซึ่งปรากฏว่ามันมาจากปืนของพวกโจรสลัดที่ได้เข้ามาจัดการซอมบี้ไปจนหมด และหลังจากที่เห็นว่าพวกมันเดินออกไป มาเนลก็พาเด็กคนนี้กลับไปหาคนอื่นๆ ก่อนที่เขาจะเดินไปวางแผนกับวิกเตอร์ ถึงวิธีที่จะออกไปหาเฮลิคอปเตอร์อย่างปลอดภัย ไม่นานมาเนลก็เริ่มคิดออกว่าทุกคนจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไง ซึ่งวิธีการของเขาก็คือการใช้รถเข็นหลายๆคันมามัดรวมกันไว้ และให้ทุกคนอยู่ตรงกลาง ในตอนแรกดูเหมือนว่าพวกเขาจะผ่านไปได้ด้วยดี แต่ไม่ทันใดล้อของรถเข็นมันกลับเหยียบเข้ากับเหล็กอันหนึ่งจนเกิดเสียงดัง และได้ดึงดูดให้ซอมบี้ฝูงใหญ่บุกเข้ามาโจมตีพวกเขาทันที ในตอนนี้ทุกคนพยายามจะต้านพวกมันเอาไว้ และค่อยๆเคลื่อนที่ไปที่ประตูให้ได้ จนในที่สุดลูเซียก็สามารถเปิดประตูและลำเลียงเด็กๆไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ได้สำเร็จ อย่างไรก็ตาม ในตอนนี้วิกเตอร์กำลังเจอปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับการสตาร์ทเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้นมาเนลจึงตัดสินใจว่าเขาจะออกไปถ่วงเวลาให้ก่อน เมื่อเฮลิคอปเตอร์สามารถติดเครื่องได้แล้ว ทันใดนั้นพวกโจรสลัดก็โผล่เข้ามา ในขณะที่มาเนลก็พยายามจะถ่วงเวลาให้ฮอสามารถยกตัวขึ้นไปให้ได้ แต่ไม่นานพวกโจรสลัดก็สามารถเข้ามาถึงลานเฮลิคอปเตอร์จนได้ และใช้ปืนขู่ให้ทุกคนลงมาจากฮอ และในจังหวะนี้เองที่วิกเตอร์ได้พยักหน้าส่งสัญญาณให้มาเนลใช้ขวานจามประตู เพื่อเปิดให้ซอมบี้เข้ามาทำร้ายพวกโจรสลัดจนตาย แต่ในตอนนี้ฝูงซอมบี้ก็พยายามจะเข้ามาจู่โจมคนในฮอเช่นกัน ดังนั้นวิกเตอร์จึงตัดสินใจยกฮอขึ้น ในขณะที่มาเนลก็พยายามจะฝ่าฝูงซอมบี้ไปให้ได้ ไม่นานมาเนลก็สามารถสังหารซอมบี้ไปจนหมด ในขณะที่ลูเซียได้ส่งบันไดลงมาให้เขาปีนขึ้นไป และหลังจากที่มาเนลขึ้นมาบนหอได้อย่างปลอดภัย ทุกคนก็เข้าไปสวมกอดเขาด้วยความโล่งใจทันที ในระหว่างทางมาเนลได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ซึ่งปรากฏว่าเป็นพี่สาวของเขาเอง เขาจึงรีบกดรับสายของเธอด้วยความดีใจ พร้อมกับบอกว่าตอนนี้เขากำลังเดินทางไปหาเธอ อย่างไรก็ตาม พี่สาวของมาเนลกลับสั่งให้เขารีบหันฮอกลับไปเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ทุกคนจะมองเห็นเครื่องบินขับไล่สองลำกำลังล่วงหน้าพวกเขาไปก่อน ซึ่งบ่งบอกว่าที่เกาะแห่งนั้นก็กำลังเผชิญหน้ากับฝูงซอมบี้เช่นกัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ